ยายจา มานี่สิ ดึกดื่นป่านนี้ไปไหนมา
ดิฉันบอกคุณทอแสงไปแล้วไม่ใช่เหรอคะว่าไปธุระ
แล้วนั่นถุงอะไร
ของใช้ส่วนตัวนะคะ
เมื่อเช้าใครมารับแก
เพื่อนค่ะ
เพื่อนแกมีปัญญาขับรถแพงแบบนั้นด้วยเหรอ แล้วคนระดับนั้นน่ะ เขาจะมาคบหาอะไรกับคนอย่างแก
คนดีๆที่เขาไม่ได้คบหาคนที่ฐานะก็มีเยอะแยะนะคะ
และคนที่ว่านั้นเป็นใคร แกบอกฉันสิ แม่มีคนที่อยากจะแนะนำให้ลูกรู้จัก
ใครคะ
คุณธงฉาน แม่อยากให้เราเนี่ยรู้จักกันเอาไว้ เขามาจากชาติตระกูลที่ดี หน้าตาก็ไม่ได้ขี้เหร่ ฐานะก็เหมาะสมกับลูก
เอาเป็นว่า ถ้ามีโอกาสเหมาะๆฉันจะพาเขามาแนะนำให้คุณทอแสงรู้จักก็แล้วกันนะคะ รับรองว่า คุณทอแสงเซอร์ไพรส์แน่นอน ดิฉันขอตัวไปดูคุณแอร์ที่ห้องก่อนนะคะ
คนอย่างมัน จะมาได้ดีกว่าลูกฉันได้ยังไง
ปลายทางทางที่ตัวฉันเดินไปปลายทางทางที่ใจเคยไขว่คว้ามันไปไกลเท่าไรที่เดินมาไม่เจออะไรเลยสักอย่างบางค คนที่ดูเหมือนจริงใจบางคนคนที่ใครปรารถนาความจริงเป็นแค่เพียงภาพลวงตาไม่มีอะไรจริงสักอย่าง ไม่มีอะไรจริงสักอย่าง